สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเต่าเล่าเรื่องหุ้นนะครับโอเควันนี้มารีวิวสั้นๆนะเรื่องของลักษณะการเรียนรู้นะครับว่าเอ๊ะคุณเต่าถ้าหนูอยากจะสนใจคอร์สเนี่ยอยากจะเรียนรู้กับคุณเต่าเนี่ยลักษณะการเรียนรู้ของคอร์ส Online ของคุณเต่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็ขอบอกได้เลยว่าการเรียนรู้ในมันจะเป็นการเรียนรู้ในกลุ่มปิดนะครับกลุ่มปิดทาง Facebook นะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถดูย้อนหลัง กี่ครั้งก็ได้นะเราก็อยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นฉันมิตรเป็นครอบครัวในนั้นนะครับและทีนี้ครับก็คือในการดูในออนไลน์ใช่ไหมครับเรา นอกจากในการดู Online เนี่ยผมจะมีสไลด์ในการเตรียมมาให้นะเวลาที่ผมพูดเนี่ยจะมีสไลด์นะครับ ในการอธิบายนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางทีเนี่ยเราพูดอาจจะพูดเร็วไปนะครับดังนั้นเนี่ยผมจะมีสไลด์นะครับในการที่จะค่อยๆอธิบายนะแล้วก็ ลำดับเรียงร้อยเนื้อหานะครับตั้งแต่จากต้นเนี่ยไปถึงเขาเรียกว่าไปถึงการเทรดนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยพอจบจากคลาสนี้ไปเนี่ยหรือคอร์สนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆจะสามารถวิเคราะห์นะครับกราฟนะครับอ่านชาร์ตได้อย่างเข้าใจนะครับแล้วก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็รวมถึงของแถมต่างๆนะที่เป็นของสมนาคุณให้กับเพื่อนๆนะครับก็ลองติดตามกันได้นะวันนี้ก็มารีวิวสั้นๆเท่านี้นะครับก็ เจอกันนะครับในคลาสสวัสดีครับโอเค